นี่สิสวยไหมนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดน่ะคุณแม่ก็ซื้อให้น่ะ
ของเราคุณแม่เขาก็ซื้อให้เหมือนกันไม่แพงนะแค่12,000เอง
แต่ของเราก็เพิ่งซื้อเหมือนกันนะเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะดูสิสวยไหม
ของเราก็มีเหมือนกันแหละ
อ้าวแล้วของเธอล่ะระดา อ๋อของฉันน่ะเหรอทิ้งไว้ที่บ้านอ่ะเดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดูนะ
นักเรียนทุกคนครับมาตรงนี้ วันนี้ครูจะให้นักเรียนไปหางานนะครับเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ให้นักเรียนยกตัวอย่างเรื่องคุณธรรมจริยธรรม มาคนละหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา เสร็จแล้วให้นักเรียนส่งมาให้ครูทางอีเมลนะครับแล้วครูจะรองานนี้เป็นงานเดี่ยวถ้าใครไม่ส่งติดรอนะครับ
งานนี้คงไม่ยากหรอกเพราะว่าที่บ้านฉันก็เล่นเน็ตเป็นประจำอยู่แล้ว
จริงสิส่งงานทางเน็ตง่ายจะตายแค่เปิดโน้ตบุ๊กค้นหางานสะดวกสบายมากเลย
แม่จ๋าแม่คือว่าระดาอยากได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่นะแม่
อ้าวก็เมื่อเดือนก่อนแม่ก็เพิ่งซื้อให้ไม่ใช่เหรอลูก
ก็รุ่นที่แม่ซื้อให้มันเก่าแล้วนี่แม่
ถ้างั้นสิ้นเดือนเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะลูก
ไม่ได้นะแม่ต้องซื้อพรุ่งนี้สิ ซื้อสิ้นเดือนมันจะทันใช้อะไร
คุณนายคะ
มีอะไรเหรอแม่จัน มีอะไรก็พูดมาสิ จะอ้ำอึ้งทำไม
คือว่าดิฉันขอเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมคะ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ระดาอยากได้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่พรุ่งนี้ดิฉันจะไปซื้อให้ลูกค่ะ
งั้นพรุ่งนี้เช้าเธอก็มารับเงินกับฉันแล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะคุณนาย
โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยสวยไหม คุณแม่ก็ซื้อให้น่ะ
แหมไฮโซจริงนะเธอทั้งโทรศัพท์มือถือนาฬิกาหรูหราทั้งนั้น
แล้วโน้ตบุ๊กล่ะจะหรูหราเหมือนของคนอื่นไหมนะ ก็ต้องหรูหราอยู่แล้วแหละเพราะว่าคุณแม่ของฉันน่ะท่านใจดีมากเลย
ที่นาฬิกาแสนแพงไม่เคยตรงเวลาจะดีไปทำไม
อะไร
ก็ห่อข้าวที่แม่เธอฝากไว้ให้นั่นแหละ
นี่ระดาเธอกินของพวกนี้ด้วยเหรอ
นั่นสิ
นี่เธออย่ามั่วได้ไหมคุณแม่ฉันไม่ให้กินของแบบนี้หรอกเธอเก็บไว้กินเองเลยสิ
ป้าดาทำไมเธอต้อง
ทำอย่างนี้ด้วยก็นี่
และถ้าไม่จำเป็น เธอก็ไม่ต้องเดินมาหาฉันหรอก เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าฉันลดตัวไปคบกับคนอย่างเธอ
สักวันเธอคงจะคิดได้นะระดา
ไปสนใจคนอย่างยายขวัญมันเลย เสียเวลา
เออระดา เสาร์นี้พวกเราไปบ้านเธอได้ไหม จริงสิ ฉันกำลังอยากไปบ้านเธออยู่พอดีเลย
อ้าวคุยอะไรกันอยู่เนี่ยสาว
เออ ก็เสาร์นี้พวกเราจะไปบ้านระดานะสิ
ๆดีเลยครับว่างั้นเราไปด้วยกัน
แล้วระดาว่างหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ ว่างสิทำไมจะไม่ว่าง เดี๋ยวฉันต้อนรับพวกเธอเป็นอย่างดีเลย
ได้กลับมาถึงบ้านแล้วเหรอแล้วเคนกับคนล่ะไม่กลับมาพร้อมกันเหรอ
เปล่านี่คะ ถ้ากลับมาคงจะเห็นแล้วนี่
คุณนายสั่งให้หนูขึ้นไปทำงานบนห้อง
น่าเบื่อ ไปก็ได้ โอ้โห นี่ห้องอะไรนี่ ทั้งสวยทั้งใหญ่ เอ๊ะ นี่มันโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่นี่ คงแพงน่าดูเลย แม่คงไม่มีเงินซื้อให้เราแน่ หรือว่าเราจะขโมยมาเป็นของเราดีนะ แต่เก็บไว้อวดเพื่อนๆดีกว่า
ทุกคนวันนี้ฉันจะออกไปทำธุระข้างนอกนะ ให้ขวัญไปเป็นเพื่อน ทุกคนดูแลบ้านด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วระดาไปไหนมาไม่จัน
ยังไม่ตื่นนะคะ
งั้นฉันไปก่อนนะ
แม่แม่แม่คือว่าวันนี้นะเพื่อนๆจะมาที่บ้านนะ แม่อย่าเดินไปเดินมาให้เพื่อนฉันเห็นหรอก
ทำไมล่ะลูก
ก็ฉันอายไงที่มีแม่เป็นคนใช้
อ้าวหนูระดาทำไมพูดกับแม่อย่างนั้นล่ะ แม่จะน้อยใจเอานะ
ลุงคำในเคนด้วย อย่าเดินไปเดินมาให้เพื่อนฉันเห็นหล่ะ ฉันอาย
แม่จันทำไมไม่บอกลูกบ้างล่ะทำตัวแบบนี้ไม่ดีไม่น่ารักเอาซะเลย
ระดาเขาขาดพ่อมาตั้งแต่ยังเด็ก สิ่งที่คนอื่นมีระดาเขาไม่เคยมี ฉันก็ได้แต่หวังว่าสักวันระดาคงจะยอมรับสิ่งที่เขาเป็นได้
เพื่อนๆทางนี้จ้า
ย่างไหม
บ้านสวยนะเธอ อ๋อ อยู่แล้วละจ้ะ
แล้วแม่เธอไปไหนล่ะทั้งบ้านของเธอแค่คนเดียว
อ๋อ แม่ฉันน่ะเหรอออกไปทำธุระนอกบ้านอ่ะ มานี่เลยทุกคนฉันมีอะไรจะให้ดู ฉันนั่งข้างนอก นี่โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ คุณแม่เพิ่งซื้อให้อ่ะ
โอ้ระดา แม่ของเธอใจดีจังเลยนะระดา
อ๋ออยู่แล้วละจ้ะแม่ฉันอ่ะธุรกิจเยอะแค่เอ่ยปากขอน่ะซื้ออะไรก็ได้นี่แหละมีเงินสักอย่าง
อ้าวขวัญนี่เธอก็อยู่บ้านเดียวกับระดาเหรอฉันไม่รู้มาก่อนเลย
คุณนาย
เอ๊ะ คุณนาย นี่ไม่ใช่คุณแม่เธอหรอกเหรอระดา
ใช่ฉันคุณนายเจ้าของบ้านหลังนี้เอง เอ๊ะแล้วนี่ใครโน้ตบุ๊กฉันมาเล่น
ไหนระดาบอกว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นของระดาคุณแม่เพิ่งซื้อให้ไม่ใช่หรอคะ
รวมไปถึงบ้านหลังนี้ด้วยเหรอระดา
อ๋อฉันเข้าใจแล้วล่ะฉันต้องพูดอะไรกับพวกเธอหน่อยล่ะ จัน แม่ของระดาแม่จันเป็นคนใช้บ้านหลังนี้มาตั้งแต่พ่อของระดาเสียชีวิตเมื่อตอนระดายังเป็นเด็ก ส่วนนี่พ่อคำและนี่เคนขวัญ เป็นลูกของพ่อคำทุกคนอยู่บ้านหลังนี้มาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วเช่นกัน คนเราแม้จะยากดีมีจนเท่าไหร่ก็มีความสุขได้ด้วยความพอเพียงคนเราไม่จำเป็นต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องมีบ้านหลังใหญ่เราก็สามารถมีความสุขได้ แล้วพวกเธอล่ะคบเพื่อนที่ฐานะหรือเปล่า
เปล่าค่ะพวกเราไม่ได้คบเพื่อนที่ฐานะ
ขอแค่เป็นคนดีก็พอครับ
นี่พวกเธอไม่โกรธเราเหรอ ที่เราโกหกเรื่องแม่เรื่องบ้านและทุกๆเรื่องที่ผ่านมา
นี่เราไม่เคยโกรธเธอเลยนะระดา
พวกเราเข้าใจเธอนะ
เค เราขอโทษพวกเธอด้วยนะที่เราเคยทำตัวไม่ดี
ไม่เป็นไรหรอกระดาพวกเราไม่เคยโกรธเธอเลยแม้แต่นิดเดียว
เราก็ไม่เคยโกรธเธอเหมือนกันแหละ
ระดาขอโทษนะคะที่พูดจากับพ่อคำด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพเลย
รู้จักผิดชอบชั่วดีก็ดีแล้วลูก
แม่คะระดาขอโทษนะคะแม่ที่ระดาเคยทำตัวไม่ดีกับแม่ พูดจาไม่ดีกับแม่เอาแต่ใจตัวเอง
แม่ไม่เคยโกรธลูกเลยนะลูกขอแค่ลูกเข้าใจและยอมรับสิ่งที่ลูกเป็นได้แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วล่ะ
อ้าวสุรดากลับมาถึงบ้านแล้วเหรอแล้วเคนกับคนล่ะกลับมาพร้อมกัน
เปล่านี่คะก็กลับมาเขาจะเห็นแล้ว
คุณนายสั่งให้หนูขึ้นไปทำงานในบ้าน
น่าเบื่อไปก็ได้
หวานมาก ทุกคนวันนี้ฉันจะออกไปทำธุระข้างนอกหน่อยให้ขวัญไปเป็นเพื่อนแม่จันพ่อ ทุกคนวันนี้ฉันจะออกไปทำธุระข้างนอกให้ขวัญไปเป็นเพื่อนทุกคนดูแลบ้านด้วยนะจ๊ะ
มาสนิทเหรอ
แล้วระดาไปไหนล่ะแม่จัน
อ๋อยังไม่ตื่นนะคะ
งั้นฉันไปก่อนนะ ทุกคนวันนี้ฉันจะออกไปทำธุระข้างนอกหน่อย ทุกคนวันนี้ฉันจะออกไปทำธุระข้างนอกนะให้ขวัญไปเป็นเพื่อนทุกคนดูแลบ้านด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ไปเมีย
จะมาที่บ้านนะ แม่ช่วยหลบไปหน่อยได้ไหม ทำไมล่ะลูกก็ฉันอายไงที่แม่เป็นคนใช้
อ้าวหนูระดาทำไมพูดกับแม่อย่างนั้นอ่ะแม่จะน้อยใจเอานะ
ลุงคำ ในเคนก็เหมือนกัน อย่าเดินไปเดินมาให้เพื่อนฉันเห็นล่ะ แม่คือว่าวันนี้น่ะ
สอง
บ้านสวยนะเธอ อ๋ออยู่แล้วล่ะจ้ะ
แล้วแม่เธอไปไหนล่ะทั้งบ้านของเธอแค่คนเดียว
อ๋อแม่ฉันน่ะเหรอออกไปทำธุระนอกบ้านอ่ะมานี่เลยทุกคนฉันมีอะไรจะให้ดู
ไหนบอกว่าละโอ้ยเอาไม่ระดาบอกว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นของระดาคุณแม่เพิ่งซื้อให้ไม่ใช่หรอคะ
อ้าว รวมไป <laughs> รวมไปถึงบ้านหลังนี้ด้วยเหรอระดา
อ๋อฉันเข้าใจแล้วล่ะฉันต้องพูดอะไรกับพวกเธอหน่อยล่ะ ครับ นี่แม่จันแม่ของระดาเป็นคนใช้บ้านหลังนี้ตั้งแต่ระดายังเป็นเด็ก ครับ
บอกอีก
พี่ขวัญพี่เคนเราขอโทษพวกเธอด้วยนะที่เราเคยทำตัวไม่ดี
ไม่เป็นไรหรอกระดา พวกเราไม่เคยโกรธเธอเลยแม้แต่นิดเดียว
เราก็ไม่เคยโกรธเธอเหมือนกันแหละ ตอนนี้ละ
พ่อคำคะ ระดาขอโทษนะคะที่พูดจากับพ่อคำด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพเลย
รู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วก็ดีแล้วลูก
พ่อคำคะ ระดาขอโทษนะคะที่พูดจากับพ่อคำพ่อคำคะระดาขอโทษนะคะที่พูดจากับพ่อคำด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพเลย
รู้จักผิดชอบชั่วดีก็ดีแล้วลูก
งานนี้คงไม่ยากหรอกเพราะว่าที่บ้านฉันก็ใช้เน็ตประจำอยู่แล้ว จริงสิงานนี้คงไม่ยากหรอกเพราะว่าที่บ้านฉันก็เล่นเน็ตเป็นประจำอยู่แล้ว จริงสิส่งงานทางเน็ตง่ายจะตาย แค่เปิดโน้ตบุ๊กค้นหางานสะดวกสบายมากเลย
ดูนี่สิพวกเธอ โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยสวยๆว่าไหม คุณแม่เพิ่งซื้อให้นะ
แน่
ดูนี่สิพวกเธอ โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยสวยไหม คุณแม่เพิ่งซื้อให้น่ะ
แหมไฮโซ มีนาฬิกาแสนแพงไม่เคยตรงเวลาจะมีไปทำไม
เดี๋ยว
มีนาฬิกาแสนแพงไม่เคยตรงเวลาจะมีไปทำไม
อะไร
ก็ของข้าวที่แม่จะฝากให้แหละ
นี่ระดาได้กินของพวกนี้ด้วยเหรอ
นั่นสิ
คุณแม่ฉันไม่กินของแบบนี้หรอกเธอเก็บไว้กินเองเลยสิ
ระดาทำไมเธอทำอย่างนี้ด้วย ก็นี่ไง
เดี๋ยวค่ะ
ระดาทำไมเธอต้องทำอย่างนี้ด้วย ก็นี่ไง
และถ้าไม่จำเป็นเธอก็ไม่ต้องเดินมาหาฉันหรอกเดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าฉันลดตนลดตัวเป็นคนแบบเธอ
สักวันเธอคงจะคิดได้นะระดา